สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องลิงดงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะพาไป โอน เล่มนะครับ เล่มเขียวของเจ้าแรลลี่250นะครับ ก็จะเอารถยนต์ไปนะครับ วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไป ไปอีหยัง <laughs>
ไปต่อพรบแล้วก็ไปโอนเล่มเขียว ของเจ้าแรลลี่250นะครับ ต่อพรบของเจ้าแรลลี่250ก็ ราคาก็ประมาณ800กว่าบาทนะครับ เท่าที่เคยต่อมานะครับ ก็อยู่ประมาณเรทนี้นะ800ผมจะต้องไปไปรษณีย์นะครับ เพราะว่าไปส่งเอกสารของการโอนเล่มเขียว เราจะต้องไปต่อพรบก่อนแล้วก็ไป ที่ไปรษณีย์ครับ แล้วกลับมาเดี๋ยวผมจะมารีวิว เจ้าแรลลี่ให้ฟังนะครับ หลังจากใช้งานมา3 ปี 3 ปีนี่ ไม่โคตรเยอะเลยครับ บอกให้ เอ้า ไปทางไหน ตรงบ่
บุ้ย ยังตลอด
ทางนี้คือเละ
เรียกก็ทำได้ตัว ที่อ้อมไปยังนี้
เดี๋ยวค่อยมาล้างเนาะ
บ่เละดอก
โอ้ ดูครับถนน กำลังสร้างใหม่ ไม่ได้สร้างหรอกซ่อมถนนเขาซ่อมครับเส้นนี้ซ่อม เดี๋ยวถึงร้านเดี๋ยวค่อยไป เจอกันนะครับถึงร้านต่อพรบภาษีนะครับ ครับก็ถึงแล้วนะครับ ถึงเมืองแล้ว อันนี้ก็เอกสาร สำหรับไฟแนนซ์ที่เขาส่งมาให้เรานะครับ กรมการขนส่งทางบกแล้วก็ใบมอบอำนาจหนังสือมอบอำนาจ แล้วก็เอกสารประกอบการโอนกรรมสิทธิ์จักรยานยนต์นะครับ เขาก็จะติ๊กมาให้เราเซ็น ตรงไหนแล้วก็เซ็นไปตรงนั้นนะครับ ตามที่เขาติ๊กมานะครับ แล้วก็ไปถ่ายเอกสารพวกบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็พรบ รถนะครับ การโอนเล่มเอาเล่มเขียวนะครับ สมุดคู่มือรถ ตอนนี้แฟนก็ไปถ่ายเอกสารอยู่นะครับพรบก็ได้มาแล้วครับ820 บาทนะครับ ต่อพรบรถ ทะเบียนพรบ อันนี้เราก็ ไปถ่ายเอกสารแล้วก็จะไป ไปรษณีย์ต่อนะครับ แล้วก็เสร็จสิ้น แล้วก็รอรับ สมุดเล่มเขียว ก็รอลุ้นนะครับว่า จะขายหรือไม่ขายนะครับเจ้าแรลลี่นี่ครับ ถ้าใครสนใจก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ เผื่อ ราคาถูกใจ แล้วผมก็จะไป เอา ตัวเบนารี่นะครับ เบนารี่ตัวล้อซีลวดนะครับ TRK 502X นะครับ ตอนนี้ก็ แฟนเริ่มบ่นนะครับ ปวดก้นปวดตูดนะ เจ้าแรลลี่นะ <laughs> ผมไปถ่ายเอกสารมาแล้ว เห็นไหม ถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหม นี่ครับ เอกสารที่ต้องทำการโอน ถ่ายเอกสารตัวนี้ ภาษี แล้วก็ ประกันภัย คุ้มครอง ก็ที่ต้องถ่ายเอกสารนะครับแล้วก็ทะเบียนบ้านแล้วก็บัตรประชาชนนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย นี่
เสร็จแล้วครับ
นี่ ว่าไงครับ นี่เราก็จะไปไหนต่อ
เสร็จแล้ว ไปไปรษณีย์
ไปไปรษณีย์ใช่ไหม ไปกันเลยครับ ไปเจอกันที่ไปรษณีย์ ก็ถึงไปรษณีย์แล้วนะครับนี่ ก็ เซ็นเอกสารสำเนาถูกต้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ไปส่งที่ไปรษณีย์ได้เลยนะครับ แล้วก็รอรับ สมุดคู่มือรถ ของเรานะครับหรือเล่มเขียวนะครับ ทางไฟแนนซ์เขาจะส่งมาให้ทางไปรษณีย์นะครับ นี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ครับก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ